การกระทบสุนัขแบบไหนต้องล้างและแบบไหนไม่ต้องล้างล้างอย่างไร ตามมัซฮับชาฟิอีเนี่ยการกระทบสุนัข นะ ในส่วนอื่นๆนอกเหนือจากน้ำลายของมัน ไปโดนอะไรก็ตามที่เป็นชิ้นส่วนจากมันที่เกี่ยวข้องกับสุนัข นะ ถ้ามันเปียกเราแห้งหรือเราแห้งเอ่อเราเปียกมันแห้ง นะ ก็จะต้องล้างน้ำเจ็ดครั้งหนึ่งในเจ็ดครั้งผสมด้วยดิน ไม่จะผสมน้ำดินนะ น้ำดินมันเกิดจากอะไร เอาดินไปผสมน้ำ หนึ่งในเจ็ดครั้งไหนมีดินด้วย เวลาเอาดินไปใส่ไปในน้ำกลายเป็นอะไร น้ำดินบางคนล้างน้ำดินเจ็ดครั้งก็ไม่ใช่อีกน้ำดินเนี่ยแค่หนึ่งครั้ง ล้างน้ำธรรมดาเนี่ยเจ็ดครั้งแต่หนึ่งในเจ็ดครั้งให้ผสมดินด้วย นะ ส่วนมัซฮับมาลิกีนี่ถือว่าน้ำลายสุนัขสะอาดสุนัขเลี้ยงได้อย่างนี้ก็ไม่ต้องล้าง มัซฮับมาลิกี นะ และในมัซฮับชาฟีเองก็มีโกลมีโค้ดหนึ่งมีคำกล่าวหนึ่งพูดเอาไว้ว่ากรณีของสิ่งที่นอกเหนือจากน้ำลายของสุนัขเพราะตัวบทพูดถึงน้ำลายไปโดนภาชนะ หรือมันไปเลียในภาชนะ ไม่ได้พูดถึงตัวมันหรือว่าแต่หิมันหรือว่าขนมันหรือว่าอะไรก็ตามแต่ ให้ล้าง แบบการล้างนาจิสปกติ อ่ะ อย่างนี้ก็มี สรุปก็คือพี่น้องก็ดูสถานการณ์เอา นะ ถ้าไปโดนตัวมันเฉยๆต่างคนต่างแห้งไปนะต่างคนต่างตัว ต่างคนมันไม่ใช่คนเนี่ยนะ อ่าต่างฝ่ายต่างแห้ง ก็ว่ากันไปไม่มีอะไร แต่ถ้าใครเปียกนะ ก็ถ้าถ้าหาดินได้ก็ควรจะล้างน้ำดินเอาชัวร์ไว้ก่อนเอาชัวร์แล้วเอาชัวร์ ชัวร์ อ่า ทีนี้ ถ้าหาไม่ได้ล่ะ ก็ล้างน้ำเดินนั่นแหละ นักวิชาการบอกว่าไม่ต้องดินก็ได้อะไรที่มันทดแทนดินแต่ตามมัซฮับชาฟีไม่ได้นะต้องใช้ดินนะ แต่ในมัซฮับเช่นมัซฮับฮานะฟีบอก น้ำยงน้ำยงน้ำยาอะไรตาอะไรน่ะได้หมดแหละ อ่า ก็ดูสถานการณ์เอา อย่างก็ไปไปจับไปโดนสุนัขตรงเซ็นเตอร์พอยต์อย่างเงี้ย จะไปหาดินตรงไหนมีแต่หินมีแต่ปูนมีแต่ซีเมนต์ถามหน่อยสิ ใช่หรือเปล่าเราก็ต้องดูแต่นี่โดนสุนัขตรงทางเดินริมคันนาเอาหลอดินพะเรือพะรึกน้ำกับบารนาก็เอาไปสิ ใช่เปล่า